เดี๋ยววันนี้นะคะ มารีวิวรถอีกคันนะคะ คันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ คันนี้เพิ่งทำเสร็จ นะคะ เดี๋ยว ลองเทสระบบเกียร์ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ โอ้เบรก วันนี้วันที่ 19 นะคะ 19 กรกฎาคม 2566 นะคะ คันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ เดี๋ยว รอ แต่งตัวทำกระบะเพิ่มนะคะ คันนี้ทำแถมทำกระบะให้นะคะ เป็นสตาร์ทกุญแจนะคะ แล้วก็ทำกระบะเปิดข้างให้นะคะ ถ้าทำกระบะนี่เป็นโปรนะคะ เดือนนี้นะคะ คือเป็นแค่เดือนนี้นะคะ ถ้าใครจองเดือนนี้คือได้ทำกระบะฟรีนะคะ แต่ถ้าลูกค้ายังเป็นสั่งจองเดือนหน้าหรืออะไรอย่างนี้คือไม่ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดือนนี้นะคะ แถมฟรีนะคะ คือทำกระบะเปิดข้างให้นะคะ เป็นกระบะไม้นะคะ คันนี้นะคะ กระบะนะคะ กว้างอยู่ 1.55 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่2.60 เมตรนะคะ นี่ก็ทดลองระบบเกียร์แล้วก็ล้อเหลือใส่กระจกนะคะ ชุดไฟให้อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ นะคะ เดี๋ยวเดือนนี้ถ้าใครจองเดือนนี้คือแถมกระบะให้เปิดข้าง
แถมทำกระบะเปิดข้างให้เป็นไม้
แต่ถ้าเป็นเดือนหน้าไม่มีแถมนะคะ ให้คนที่จองเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดือนกรกฎานะคะ
เดือนกรกฎาจะแถมกระบะเปิดได้สองด้านให้
แถมกระบะเปิดได้3ด้านนะคะ ตัวนี้ยาว2.60 เมตรนะคะ กว้าง 1.55 เมตรนะคะ ใครสนใจก็คือ เหมือนสีมันขาวกว่าเดิม
นี่เดี๋ยวใส่ให้ไฟใหม่เดี๋ยวไฟรอ
แล้วใส่ชุดไฟให้นะคะ แล้วก็
ใส่ให้
มีสตาร์ทกุญแจนะคะ คันนี้มีสตาร์ทกุญแจนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สั่งจองเดือนนี้นะคะ สั่งจองเดือนนี้แถมกระบะเปิดข้างให้นะคะ
คัสซีโอเค
คัสซีสวยนะคะ
สีเป๊ะ
เป็นน่าจะเป็นของโตโยต้านะคะคัสซี นะคะน็อตล้อ5รูนะคะ นี่พื้นไม้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดจองเดือนนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ จองเดือนนี้แถมฟรีกระบะไม้เปิดข้างนะคะ โอเคนะคะ แต่ถ้าเดือนหน้าคือเป็นพื้นเรียบนะคะ
ยางเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเรเดียน ยางเปลี่ยน
อันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เขาใช่ไหม
เปลี่ยนให้เป็นยาง
เฉพาะเดือนนี้
เฉพาะเดือนนี้ถ้าคุณจองเดือนกรกฎาคมเปลี่ยนยางให้คู่หลังเป็นยางแบบดอกหน้าเป็นยางเรเดียนแบบดอกหน้า
เป็น จะเปลี่ยนเป็นยางรถยนต์
ยางรถยนต์ให้เป็นยางเรเดียน225 ขอบ 14
นะคะ อันนี้มันไม่เริ่มไม่มีดอกแล้วนะคะอันนี้
อันนี้มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ถ้าจองเดือนนี้
ถ้าจองเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางรถยนต์ให้นะคะ เป็นยางเรเดียนนะคะ โอเค
ก็จะมีอะไรมั่งมีเปลี่ยน เปลี่ยนยางให้ทำกระบะไม้ให้
อ่า อ่า
มีระบบไดสตาร์ทมีระบบไฟ
อ่า
แล้วก็
ทำให้
ทำกระบะให้ถ้าจองตรงนี้ภายในราคา 59,000 บาท
59,000 บาท โอเค
นี่คันนี้ทรงสวยคัสซีเปี้ยเลยครับคันนี้คัสซี
อ่ะ ภาษีสวย
โอเคเลย
นะคะ นะคะ ใครที่ ลังเลนะคะ ตัดสินใจนะคะ ก็เดือนนี้เลยนะคะ จัดเลยนะคะ 59,000 บาทนะคะ มีสตาร์ทกุญแจ
59,000 บาทสตาร์ทกุญแจเปลี่ยนไฟให้ทำกระบะไม้ให้เปิดสามด้านเปลี่ยนยางคู่หลังให้นะครับโอ้ของแถมเยอะมากครับเดือนนี้
เปลี่ยนยางให้ แถมเยอะมากค่ะ
สำหรับผู้ที่จองเดือนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ
ให้สิทธิ์ดีกว่า
คันนี้รหัสอะไรรหัสคันนี้
ตัววันนี้เท่าไหร่
วันที่19
19ก็197ไปเลยเนาะ
197วันนี้รหัส197ถ้าใครจองเดือนนี้นะครับจองรหัส197ก็ของแถมครับผมหม้อแบตชุดไฟมีไดสตาร์ทมีกระบะไม้เปลี่ยน ยางคู่หลังให้นะครับในราคา 59,000 บาท
โอเค
นะครับสนใจพิกัดร้านตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรติดกับข้างวัดวังข้าเหลืองนะครับ
อ่า
สนใจทักมาได้นะครับผมช่องส.เพิ่มพูนยินดีบริการขอบคุณครับ
อ่า
เอาไม้ขึ้นครับผม
คุณหน่อยมี น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเบรกครับ